มีสองแม่ครับ อันนี้แม่สวยครับเนี่ยความสูงตอนยังว่าท้องวัดได้136ครับท้อง4ถึงของ5 เดือนแล้วครับ คุ้มโตครับ
เจ้าเทศกาลพญาออด
ครับ
พ่อออดภูเวียงบ้านท่าเสี่ยวพี่น้อง
นี่น้องใบหยกครับนี่ ครับ เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ความสูงเท่าไหร่ครับ
125 126ครับ
เป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับแมน สูงครับตัวนี้
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 099-157-7201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เขาอยู่กับผู้ใดน้อมื้อนี้แนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
ชื่อนงครับ อยู่บ้านนักคำน้อยตำบลมหิราชอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับ
มีสองแม่ครับ
มีสองแม่เป็นแม่เดียวเนาะไปเบิ่งแม่แรกเลยพี่น้อง แม่แรกแล้วชื่อว่าแม่หยังครับ
อันนี้แม่สวยครับเนี่ย
แม่สวยนี่เป็นควายอ่างเลยพี่น้อง
ครับ
ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ความสูงตอนยังว่าท้องวัดได้136ครับ ตอนนี้เขาท้อง4-5 เดือนความสูงได้อยู่135 134ครับ
เป็นควายอ่างเลยพี่น้องหลังนี่เทน้ำบ่ไหล
อ้วนดีครับ
ตอนนี้ท้องได้จากเดือนแล้วก็
ท้อง4ถึงของ5 เดือนแล้วครับ คุ้มโตครับ
ตัวนี้เป็น เจ้าเทศกาลพญาออด
ครับ
พ่อออดภูเวียงบ้านท่าเสี่ยวพี่น้อง รับประกันท้องเนาะ
ครับตรวจสาวเรียบร้อยครับ
แต่สาวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นควายลำตัวใหญ่ยาว สายอ่าง
ยาวพร้อมครับนาเลี้ยงกินยาเก่ง
ราคาที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับมึง
เปิดไว้99,000ครับ
99,000 แข้งขาใหญ่ บ่มีตำหนิเนาะ
ครับบ่มีครับรับประกันทุกอย่างครับ โอ้ยย
เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเราได้ลูกจากตัวแล้วเหรอ
อันท้องสองนั้นท้องสองครับ
ท้องที่สอง
ในท้องครับ
อันนี้ ใบผสมจริงกับเจ้าไผ่ทอง เจ้าเทศกาลสายเลือดไผ่ทอง
สายอุทัยป่ะครับ ยอย สวย สวย
หางกะลามดีๆ พี่น้อง
สวยลูก สวย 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 สวย
ท้ายหนาท้ายใหญ่ เป็นตาเลี้ยงอยู่ดอก
สวยลูก
เบอร์โทรศัพท์นะครับ
0990064320
ครับ กิ่งกลางมาหาทนงได้ครับ คันมักงัวก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง งัวก็หลาย
ครับ งัวก็มีเปิดครับงัว
งัวสายใดแน่ทนง
งัวบราห์มันลูกผสมนะครับ
ครับ เป็นบราห์มัน มีหลาย มักตัวใดก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาเอาไปเลี้ยงซอยลาวแน่ ลาว <laughs> เทิงงัวเทิงควาย ครับ ไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับ เป็นสายพัฒนาคือกันพี่น้อง มีเอกสารคือกัน ครับ มาพ้อกับตัวที่สอง ตัวที่สองลาวชื่อว่าน้องอีหยังน้อเนี่ยเนาะ
นี่น้องใบหยกครับนี่
น้องใบหยก
ครับ เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ด
ความสูงเท่าไหร่ครับ
125 126 ครับ
สาวน้อยเป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง
สูงครับ แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงครับ
อันนี้เป็นเอกสาร เป็นลูกสาวของบิ๊กเบิร์ดเนาะ
ครับ แม่น สูงครับตัวนี้ อนาคตไกลอยู่
สาวน้อย บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ
เราได้จักเดือนแล้วเหรอ
9 เดือนครับ
นี่เอกสารเรา ไว้ลำตัวดีพี่น้อง แข้งขาดี
แข้งขายาวดีครับ อนาคตไกลอยู่ตัวนี้
ลูกสาวของบิ๊กเบิร์ด สิเปิดราคาไปเท่าไหร่พี่น้อง
เปิดไว้ 60 ครับตัวนี้ครับ
60,000 เนาะ
ครับ 60,000
60,000 นี่ต่อได้บ่
ต่อได้นิดหน่อยครับ
60,000 นี่ก็ต่อได้นิดหน่อย ครับ มักตัวใดก็กิ่งกลางมาหาได้ หรือสิมาเบิ่งตัวจริงได้ นมสี่เต้าครบ ตัวนี้ก็บ่มีตำหนิเนาะ
ครับ บ่มีตำหนิครับ น่าเลี้ยงครับเนี่ย
ครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้อีกจักรอบนะครับ
0990064320 ครับ
ครับ มักตัวใดก็กิ่งกลางมาหา
กินหญ้าเก่งครับเนี่ย แต่ยังบ่
ครับ สาวน้อยก็เป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้อง แม่ท้องนี่ก็เป็นตาเลี้ยง หรือสิยกคู่ไป เพราะว่าลดพิเศษ ครับ
ยกคู่ก็ได้ครับ ยกคู่ได้
ยกคู่ก็ได้ ซั่นก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ